มาครับอันนี้อยู่ในรูปแบบของ FFA นะครับ 6 ทีมเนาะคุณคิระครับเยอรมันคุณมาสเตอร์เพลเยอร์เป็นรัสเซียคุณ สาวัตเนาะ คุณสาวัตนี้เป็น เยอรมันคุณคิริโตะเป็นคิวบาคุณรอนโดเป็นฝรั่งเศส นี่คุณชาติใช่ไหม คุณชาติเนาะคุณชาติเป็น อิรักนะครับอ่านชื่อผิดยังไงบอกได้เนาะ ผมก็ไม่ค่อยแม่นเรื่องชื่อเหมือนกันนะครับมา อันนี้เป็น FA นะครับแต่ละฐานก็จะมีนี่ครับ โรงน้ำมันฐานพล่ม ส่วนตัวนี้ก็เป็นโรงซ่อมนี่ครับแล้วก็โรงน้ำมันเนาะแต่หลักก็จะมีโรงน้ำมันให้1โรงเนาะ นี่ครับมีโรงน้ำมันให้1โรงส่วนอีกโรงนึงก็มันก็จะแรนดอมครับอันนี้มีโรงพยาบาลเนาะ โรงน้ำมัน มา โอเคลื่นปื๊ดเลยครับ มาดูว่าใครจะเริ่มบุกก่อนเนาะ ผม จบแบบนี้เดี๋ยวขออนุญาตพาไปสร้างแมปกันเนาะ ไม่ได้สร้างทีเราสร้างแมปประจำช่องเราไว้เล่นดีกว่า อันนี้ก็มีคนส่งแมปตัวอย่างมาให้แล้วเนาะผมก็อาจจะตามแมปตัวอย่างนั้นเลยก็ได้เป็นรูปเครื่องบินเนาะ รูปเครื่องบินรบ BLACK Eagle ส่วนใครที่มีความสามารถในการวาดภาพหรือว่าออกแบบรูปภาพก็ ออกแบบส่งมาให้ผมได้ครับเดี๋ยวผมจะลองสร้างให้ดูเนาะ ที่หมาของใครครับหมาของใคร นี่ครับโดนยิงครับเอากับแก๊งอะไรข้างใน engineer ตายครับเจอ เขามีป้อม บังเกอร์ตรงนี้ครับมีทั้งบังเกอร์แล้วก็ป้อมปืนตรงนี้ใช่ไหมได้ยินเสียงแงดๆเมื่อกี้ มาขายจะบุกใครก่อนมีไหม เริ่มสะกิดกันนะครับเมื่อกี้ มีโรงซ่อมนี่ครับตัวนี้มีโรงซ่อมเนาะ ด้านบนนี่ครับตัวนี้ก็มีโรงซ่อมให้หนึ่งโรงเนาะ ฝั่งนี้เป็นอะไรตรงน้ำมันแล้วก็ เป็นตัวนี้ เป็นโรงพยาบาลเนาะมันสุ่มครับแล้วแต่เราจะเกิดตรงไหนเลย ได้ที่ดีก็ดีไปครับนี่ครับสีชมพูได้ที่ดีเนาะ รถแรกสีม่วง1 2 2 4 5 5คันโอ้ยการเงินจะไปไหนเนี่ย <laughs> สงสัยรีบใช้ตังค์ครับเอานี่ครับสีฟ้าพยายาม วิ่งมาตัดรถแรกครับสีน้ำเงินครับเอาเข้าลงรถเลยครับขายทิ้งครับนี่ครับ สีน้ำเงินมีตังค์ 2,000 นะครับ เอาแล้ว สีแดงรถแร่4คันเนาะ การเงินตอนนี้ใครจะนำเอ่ยขออนุญาตดูเรื่องการเงินนิดนึง มีรถแร่2คัน การเงินตอนนี้ ถ้าเอาเรื่องตังค์นี้ต้องให้สีม่วงเนาะ ว่าสีม่วงรถแรกแกเยอะเนาะ นี่ครับไปเล่นฟอร์เทสมาเรียบร้อยครับ เอานี่ครับดูครับสีฟ้าครับ ใช้แมงมุมครับ นี่มาเข้ารถแรกสีน้ำเงินเอาแล้วรถแรกแห่นะครับไม่ขึ้นลงซ่อมแล้วซ่อมครับต้องขึ้นลงซ่อมแล้วซ่อมเนาะ แต่ตังค์เหลือแค่700-800เองครับเอายังไงครับแตกได้นะครับรถแรกครับ ศึกแห่งการป่วนครับฝั่งนี้ก็ใช้แล้วก็เทียมาครับก็เปิดแมปไปครับ สีฟ้าเหมือนพยายามจะเข้าสีน้ำเงินครับเอารถแรกมาคันครับ มีมนุษย์ช็อตไฟฟ้ามากันอยู่เนาะ นี่ครับเลือกที่ทำลายทิ้งนะถ้าไม่ทำลายทิ้งนี้แมงมุมเข้าอีกคันแน่นอนครับ สวัสดีทั้ง99ท่านเข้ามาด้วยเด้อ อุ้ยแหลกแหลกแหลกเอาอยู่ดีก็แหลกเมื่อกี้ไม่แหลกเมื่อกี้ยังลื่นเลยแหลกทำไมเอ่ย นี่ครับสีม่วงมาแล้วครับใช้ Battle Fortress เนาะ มาไล่โซนสีเขียวครับสีเขียวยังไงยังไง อ๋อนี่ครับเอาแล้ว เกียร์คนในบ้านครับมีใจ2นายแล้วอยู่ในบ้าน แตกนี่เนี่ย โบ๊ะบะเรียบร้อยครับ เอาใครยิงใครครับนี่ครับกองกำลังตอกแตกอุ้ยไม่ใช่ตอกแตกด้วยครับหน่วยซิลซะด้วยซ้ำเมื่อกี้แต่เจอป้อมปืนยิงเนาะ ทำไมออกแหลกๆครับเมื่อกี้มันยังลื่นๆเลย แหลกเฉยเลย มาดูชมพูบ้าง ชมพูยังไง ไม่ยุ่งกับใครครับ นี่ครับสีฟ้าสีฟ้าไปไหนต่อไปไหนต่อ หูค้างไม่เอาไม่แหลก อุ้ยมีอ้อมมีอ้อมมีอ้อมครับทุกคนดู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  mission จะ complete หรือเปล่าครับ ปวดที่สุดครับ นี่ครับใช้ engineer มาครับเข้าจานเรดาร์ครับ ปิด map ไปครับโอ้โห ไม่เลือกที่จะเอาบังไอ้ barrack คนเนาะเลือกที่เอาเรดาร์เพื่อปิด map ครับ ปวดครับสงครามประสาทครับเอานี่ครับกำลังต๊อกแตกหรือเปล่าครับ สีฟ้ามาต่อครับน่าจะแมงมุมครับอยู่ด้านในใช่ไหม นี่ครับเอาแมงมุมมาครับอุ้ยสีน้ำเงินครับเจอตัดรัวๆครับ รถแร่ครับ นี่ครับเพิ่งขึ้นเรดาร์มาเนาะ ไม่ได้ขึ้นลงซ่อมมานะครับ โอ้ยอย่างว่าเลยครับ เอาตัดมาทีสีเขียวหายครับเจอสีม่วงครับหน่วยซิลอยู่ด้านในใช่ไหม อย่างว่าเลยครับสีเขียวอู้นี่ครับนึกว่าหายทีเดียวครับรถถังใหญ่วิ่งหนีขึ้นมาด้านบนครับ นี่ครับสีม่วงครับพยายามใช้ Battle Fortress มาไล่เคลียร์อู้แต่จะแตกแล้วนะครับใกล้เกินไปครับ เอาไงเอายังไง แตกว่าแตกว่านี่ครับใช้ spy ก็เรียบร้อยครับ มันจะได้บังเลยครับสีม่วงครับ สีฟ้าจะไปต่อครับ นี่ครับมันยึดลงน้ำมันตรงนี้ครับ สีน้ำเงินตังนี่ไม่มีเลยครับ รถแรกก็เหลือคันเดียวนี่ครับขึ้นลงซ่อมมาเรียบร้อยเนาะ แต่นี่ครับสีแดงครับมาเล่นสีเขียวต่อครับ จะมาปิดจับที่สีม่วงทำไหมหรือเปล่า ถอยครับเล่นที่ถอยก่อนสีแดงเนาะ การเงิน อยู่ที่ใครครับการเงินตอนนี้ยูนิต เยอะสุดเป็นของ อุ้ยสีม่วงกับชมพูนี้ค่อนข้างเยอะเนาะ นี่ครับดูครับสีฟ้าก็เข้าต่อเรื่อยครับเอาได้รถถังอย่างเงี้ยครับแตกตอนไหนไม่มีใครรู้ครับแต่ภาพด้านขอไปหลายๆเอาไงยังไง บึ้มนี่ครับ ใช้มือวางระเบิดเนาะ เงือบสีแดงก็มาต่อครับ เราจะเดียสีแดงกับสีม่วงเจอกันครับยังไงนี่ครับวิ่งเข้าใส่แล้ว นี่ฝั่งนี้ตัดลงน้ำมันเลยครับไม่สนใจครับ ตุ้ม สีเขียวเรืออะไรเอ่ย ทำไมไม่หมดนี่ครับรถถังเนี่ยสีเขียววิ่งหนีนะครับ โอ้ทุกคนครับฝนตกผมกลัวเน็ต drop จังเลย นี่ครับฝนมาแล้ว ผมกลัวเน็ต drop ครับถ้ามันกระตุกหรือ lag ไปอันนี้ ก็น่าจะเกิดที่ผมเนาะ นี่ครับบุดอนฝนตกอีกแล้ว จบวันนี้ผมจะพาไปสร้างแมปกันเนาะนี่ครับสี ฟ้ามาต่อครับ อุ้ยมีคีรอฟมานำครับบัตรที่นี้ครับ เอาแล้วครับคีรอฟครับ สายคีรอฟวิ่งใส่ครับ คุมดำแล้วครับ โบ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 ครับ ทุกคนได้ยินเสียงฝนไหม นี่ครับคีรอฟ ถล่มไปเรื่อยๆครับโอ้ยังไงครับ
Player defeated.
โอ้โห ไฟฟ้าหมดหรือเปล่าแต่ติดบั๊กหรือเปล่า โอ้นี่เป็นของสี โอ้ยแตกแตกเฮ้ยเสียงฝนก็มา <laughs> ไล่เคลียร์เลยครับแบบนี้น่าจะเรียบร้อยนะครับ สีน้ำเงินครับนี่ครับช็อตบ้านตัวเองครับ ไม่มีอะไรไปสู้ครับ <laughs> อย่างวะเลยครับ โอ้โห ทุกคนฟังเสียงฝนดิ เอาน่าจะเรียบร้อยครับสีน้ำเงินน่าจะออกเกมแล้วแบบนี้เดี๋ยวแค่ป้อมปืนนะครับ Battle Fortress มาครับ ฝั่งนี้ก็มาเคลียร์ครับ ตัดมาที่สีแดงครับสีแดงครับแต่เข้าสีชมพูครับ ได้บอได้บอนี่ครับฝูงกิลลี่กับ
Player defeated.
tank destroyer เลยครับเอา tank destroyer มาครับยิงรถอย่างแรงนะครับ มีลงซ่อมก็จริงครับแต่นี่ครับ tank destroyer มันยิงรถแรงครับมันถึกด้วยครับ ยังไงครับดูครับดู tank destroyer ยิงครับเอาสีชมพูไปหรือเปล่าครับวันนี้ครับรถฐานเดวิ่งครับ ขายทิ้งให้หมดครับ ดูครับเอา นี่ครับคีรอบของสีฟ้าก็รอเข้าเลยนะครับ แต่ตอนนี้สีฟ้านี่ครับมา control ตัวนี้อยู่ครับ ไม่ได้ดูคีรอบเนาะ ใจครับเสียงฝนก็แรงมากครับตอนนี้ อุ้ยแรงทุกทิศทางเอาแล้วไฟอย่าดับก็แล้วกันครับ มา ชมพูยังไง จะกันไหวไหมนี่ครับ สีฟ้าเพิ่งรู้ตัวครับว่าคีรอบโดนยิงครับ โอ้ยกิบลี่สามบ้าง อุ้ยแหลกแหลกแหลก อาจจะเป็นว่าฝนก็ได้ <laughs> เอาไงทีนี้ ชมพูตามมี 9,000 ก็จริงนะครับ โอเคฝนเริ่มซาลงนิดนึงนะแต่ bitrate ตอนนี้วิ่งสวิงมากครับ แต่ดีที่เกมไม่ lag เท่าไหร่เนาะ จบวันนี้เราจะไปสร้าง map กันเนาะอ๋อวิ่งมาตรงนี้ก็เจอป้อมสอยตรงนี้ครับ อุ้ยค้างเลยค้างเลย เอาจะกันไหวหรือเปล่าครับทีนี้ครับสีชมพูครับ นี่ครับพยายามจะเข้าครับ สีฟ้าครับ อุ้ย bitrate วิ่งวิ่งรัวๆเลยตอนนี้ขอไปหลายๆเด้อ นี่ครับเราใช้เน็ตมือถือ stream มันก็จะมีปัญหาตอนนี้เนาะ เวลาฝนตกนี้ มันก็จะ drop นิดนึงเนาะ มา สีแดงฐานใหญ่ไปไหนเอ่ย สีแดงฐานใหญ่หายแล้วเนาะ ข้างในมี engineer ครับไปใส่ครับ อ้าวสีฟ้าฐานใหญ่ก็ไปเหมือนกันเหรอครับ นี่ครับ ดูครับ โอ้เรียบร้อยได้เนี่ย ต้องขายทิ้งอุ้ยขายไม่ทันครับแต่ก่อนครับเจอ Prism Tank 3บ้างกับ Battle Fortress 3บ้างครับไล่ครับดูครับ มีรถซ่อมมาด้วยครับเอาแล้วครับคุณรอนโดครับเข้าคุณคิวโตแล้วครับโบบะโบบะ แตกหมดแล้วเนี่ย นี่ครับต้องใช้รถซ่อมครับมีรถซ่อมวิ่งที่ตูดได้ครับมีฝั่งนี้ต้องตัดรถซ่อมก่อนครับ เอาพับรถแหลนนี้นะครับแหลนไปแล้วครับแหลนไปแล้วครับ แหลนให้หันครับ เอายังไงเอายังไง อ๋อดูเจอสีเขียวขโมยไปนานแล้วพี่ผมไม่สังเกตขอไปหลายๆเด้อ นี่ครับคุณคีโตจะไหวปะเนี่ย ขายทิ้งครับนี่ครับต้องขายทิ้งครับดูครับ ตัดโรงพยาบาลต่อครับ เอายังไง นี่ครับรถถังใหญ่ตรงนี้เนาะ แต่ยังมีโรงแร่ตรงนี้นะครับ เอาสีแดงครับสีแดงก็พยายามเข้าสีม่วงครับ ขี่ล้อเข้ามาครับแต่เขามี Battle Fortress นะครับ เบิ่มเบิ่มครับนี่ครับดูครับน่าจะร่วงหมดเนาะ <laughs> สีแดงโดนชมพูเอาจึงไหนกันแน่ครับ ช่างมันเถอะมาดูที่เกมต่อครับ <laughs> แต่สีม่วงครับได้เปรียบเต็มประตูนะดูครับรถอย่างเยอะครับ unit อย่างเยอะเลยครับคุณรอนโดครับ โอเคฝนหยุดแล้วครับมันมาให้เรากลัวมันเฉยๆนะฝนเนาะ ชมพูไม่เหลืออย่างแล้วครับ อุ้ยค้างค้างค้าง นี่ครับจังหวะบิลเลตสวิงครับ สีแดงมี Rocketeer มีรถถังครับแทงค์เยอะก็มีครับการเงินก็มีเนาะสีแดงมีรถแร่อยู่3คันครับ แต่นี่ครับสีม่วงครับเลือกที่เข้าสีฟ้าต่อ พยายามปิดสีฟ้าเลยครับนี่ครับ Rocketeer ด้วยครับ3บ้างครับ ยิงรถแร่เอาบ้างหรือเปล่าครับนี่ครับไล่ยิงรถแร่แตกให้เอาบ้างเนาะ โอ้มันทำไมแหลกแบบนี้ มันก็วิ่งหนีครับแหลนนั้นๆครับนี่ครับได้3บ้างอีก1ตัวหรือเปล่า โอ้ยมันแหลก แหลกที่ผมนี่แหละมันจะไม่ได้แหลกที่ใคร โอ้ยไม่ชอบเลยแบบนี้ฝนหยุดตกใหม่ๆซีเรดี้ แต่ดูครับวันนี้สปายเขาได้รถ1บั้งรัวๆนะครับ รถ1บั้งคน1บั้งครับ <laughs> สีแดงน่าจะเหลือเครื่องสุดท้ายเนาะ ผมคือคนเล่น <laughs> โอเคมา เอารถแรกวิ่งเข้าฐานครับเปิดแมปเปิดแมป เริ่มสีฟ้ามาตั้งฐานตรงนี้เลยเนาะ สีฟ้าตั้งยังมีนะ สีแดงจะรู้เรื่องไหม นี่ครับรถแรกแตกครับ เนี่ยฝั่งนี้ใช้คอนสคริปต์ครับกับรถแรกครับบุกเครื่องสุดท้ายหรือเปล่า นี่ครับวิ่งมาครับ เอารถแรกยิงครับแล้วก็คอนสคริปต์ครับยิงครับ เอาโอ้ยโอ้ยโอ้ยแตกได้นี่แตกได้นี่แตกได้นี่ แตกไงแตกนะแตกนะ แต่แตกก็ครับแต่ฝั่งนี้ครับเป็นเรื่องประเทศของสีม่วงครับเขามาไล่โซน ฝูงนกกระเทียแล้วก็กิลลี่ของสีแดงครับ โอ้ยยังไงนี่ครับมี engineer ครับ ได้ไหมได้ไหม ได้ยึดได้ครับ สละชีพครับพีชีพไม่ครับดูครับนี่ครับพีชีพไม่ไปสู้กับสีม่วงครับ
Warning, lightning storm created.
<laughs> ใครจะไปสู้สีม่วงได้ครับดูครับพีชีพไม่ไปสู้สีม่วงนี่ครับสีแดงก็โดนครับน่าจะแหงครับสีแดงไม่น่าไหวครับ อุตส่าห์ได้รถฐานใหญ่พีชีพไม่ไปสู้กับสีม่วง <laughs> แต่เจอ Battle Fortress นี่ครับไล่ครับ <laughs> ไม่น่าไหวครับ อุตส่าห์พีชีพไม่ <laughs> นี่ครับ มูสีฟ้าดูสีฟ้า นี่ครับคุณศิลปไปแล้วครับ GG ครับไม่ไหวครับอย่างนี้ก็ไม่ไหวเนาะ เจอฟีดไปนี่ครับ
Player defeated.
อ้าวใช้มนุษย์ไฟฟ้า แต่เจอหน่วยซิลก็น่าจะตายหมดหรือเปล่า นี่ครับโคโนมาตัวนี้ครับสามบ้าง โอ้ยังไงครับจะกันตั้งไหนไหวครับตัวนี้ครับ
Player defeated.
เหลือแค่สีชมพูนี่ครับ ไม่มีอะไรเหลือแล้วเนาะ เอาไง จนคุณพันสู้สุดใจดูรถแรกเลยแค่รถแรกก็ใช้ครับนี่ครับ เอาเนี่ยพิซึมแทงกับกิตลี่ครับ ไม่ไหวครับเจอคุณรอนโดเข้าไปเราดูนะ โบบะโบบะครับตอนแรกแหกหมดครับ นี่ฝั่งนี้ก็ไล่เคลียร์บ้านครับ <laughs> โบบะเจ้าดูครับ นี่เหลือป้อมสอยอยู่ตรงนี้เนาะ ตรงนี้มีไหมไม่มีครับแค่ป้อมสอยตัวนี้ป้อมเดียวเนาะ ฝั่งนี้วิ่งเข้าใส่เลยครับ จบวันนี้เดี๋ยวเราไปสร้างแมปกันเนาะโอเคครับ
Player defeated.
GG ครับเป็นคุณรอนโดที่เป็นฝ่ายชนะไปครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต เปิดโปรแกรมก่อนเนาะ